ท่าในการที่สนทนาธรรมเนี่ยท <ừ> ่านอาจารย์คิดว่าได้ประโยชน์ในลักษณะใดแล้วก็คนเราเนี่ยควรจะได้มีโอกาสในการที่จะสนทนานี้หรือไม่หรือว่าปฏิบัติ <c oughs> ปฏิบัติไปเองก็จะเข้าใจไปเองเนียค่ะอาารย์มันต้องประกอบกันครูเจ้าย,ยังบอกกับพิสุว่าเธอบวชเข้ามาแล้วเนี่ยใครจะศึกษาหรือไม่ศึกษาก็ตามให้เธอตั้งจิตว่าเธอจะศึกษาต้องศึกษาเพราะว่าในความเป็นสาวกเนี่ย รู้ทำเองไม่ได้นะต้องได้ยินได้ฟังนะและเมื่อเราเนี่ยเข้าไปพบภิกษุผู้คล่องแคล่วในหลักพุทธวฒนะทรงธรรมทรงวินัยเนี่ยพระศาสดาก็บอกว่าให้เธอเข้าไปซักไซ้ไล่เลียงสอบถามทวนถามแก่ท่านว่าข้อความนี้เป็นอย่างไรมีความหมายกี่ในด้วยการทําดังนี้เธอย่อมเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้จนะบรรเทาความสงสัยทั้งหลายที่สงสัยในให้คลายลงไปได้ ่านตรัสมีคําว่าเปิดธรรมที่ถูกปิดเหมือนชื่อช่วงนี้เลยอ่าฮะใช่อ๋อตรัสไว้ตรงนี้เองตรัสไว้ตรงนี้นะคะใช่ก็แสดงว่าคือควรจะมีดานปฏิปุจฉากันทั้งทั้งระหว่างพระกับพระกับพระกับคารวะเพื่อเป็นการเปิดธรรมที่ถูกปิดใช่แล้วต่างคนต่างบรรลุธรรมได้ด้วยการฟังธรรมก็เป็นเหตุให้บรรลุธรรมได้การแสดงธรรมก็เป็นเหตุให้บรรลุธรรมได้พระเจ้าบอกภิกษุแสดงธรรมแก่ภิกษุด้วยกัน ภิสษุผู้แสดงธรรมก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้เพราะเกิดความเข้าใจในอันในธรรมไปพร้อมๆกันเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นบรรลุธรรมได้ไม่ได้แสดงธรรมแก่ภิสูจน์แต่แสดงธรรมแก่คาวาก็เป็นเหตุให้บรรลุธรรมได้นะอันนี้สรงเยอะมากนะแล้วพระเจ้าจะบอกว่ากิจสองอย่างที่เมื่อเรามาประชุมกันแล้วเนี่ยหนึ่งนั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้านะคือทำสมาธิไปอย่างที่สองก็คือกล่าวธรรม หรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าวนะาและอีกประสูตรหนึ่งจะเป็นเรื่องที่ยมบอกคือปฏิบุตรชาวินีตานะก็คือการมาถกกันในคําพระศา,าสดากลนะุ่มคนพวกนี้พระองค์จะเรียกว่าปฏิบุตรชาวินีตาปริสาโนโอุกาจิตวินีตาถกกันแต่คําพระศาสดาไม่ไม่ใช่คําของคนอื่นนะพุทธาบอกเธอจะเป็นบริษัทที่เลิศที่สุด่างนี้